เด็กคนนี้อายุเท่าไหร่คุณสามารถใช้ค้อนเหล็กทังสเตนหนักพันปลอมแปลงดังกล่าวได้หรือไม่ คุณต้องรู้ว่าแม้แต่ช่างตีเหล็กระดับ2บางคนก็ไม่สามารถใช้ค้อนเหล็กทังสเตนพันปลอมที่มีด้ามเดียวที่มีน้ำหนัก 80 กิโลกรัมซึ่งก็คือ 40 กิโลกรัม การตีขึ้นรูปเป็นกิจกรรมที่ต้องออกแรงเป็นเวลานานและยังเป็นกิจกรรมทางเทคนิคอีกด้วย ความแข็งแกร่งคือรากฐานการใช้ค้อนหนักนั้นดีกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย แต่การใช้กำลังกายก็มหาศาลเช่นกัน ก่อนที่เขาจะคิดเกี่ยวกับมันการตีขึ้นรูปของทาง WU ลิงก็เต็มกำลังแล้ว ค้อนทั้งสองตกลงมาและจากการตอบรับที่เช่นยินมอบให้เขาเขารู้สึกทันทีว่าคุณภาพของเงินหนักชิ้นนี้เกือบจะเหมือนกับที่เขาตีขึ้นรูปมาก่อน และเนื้อสัมผัสภายในของเงินหนักก็คล้ายกันมาก และความรู้สึกคุ้นเคยก็แพร่กระจายไปยังจิตใจของเขาในทันที ค้อนทั้งสองเหวี่ยงออกไปและเริ่มตีขึ้นรูปเหมือนลมกระโชกแรงและฝน ปังปังปัง ปัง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  เสียงการตีขึ้นรูปที่หนาแน่นและเป็นจังหวะให้ความรู้สึกที่สวยงามอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อฉันมาที่เมืองตงไห่ทุกสิ่งที่ฉันเผชิญไม่คุ้นเคยความกดดันและความตึงเครียดที่เกิดจากความไม่คุ้นเคยส่งผลกระทบอย่างมากต่อเด็กอายุ 9 ขวบเมื่อเขามาถึงโรงเรียนทาง WU ลินต้องเผชิญกับการกดขี่ของเพื่อนร่วมชั้นและโทษปรับจำนวนมาก ทั้งหมดนี้ทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ออก อย่างไรก็ตามเมื่อเขามาที่นี่และอยู่หน้าโต๊ะตีเหล็ก ทันใดนั้นทุกอย่างก็คุ้นเคยเฉินหยินก็ปรากฏตัวต่อหน้าต่อตา และความคุ้นเคยและจังหวะที่เกิดจากการตีขึ้นรูปทำให้เขาเข้าสู่จังหวะของตัวเองแทบจะในทันที ดวงตาของเขาจดจ่อและหูของเขาก็สั่นเล็กน้อยได้รับการตอบรับจากเสือนอหญิงเมื่อมันตกลงมาด้วยค้อนเช่นยินยังคงเปลี่ยนรูปร่างของมันระหว่างการโจมตี แต่ถ้าคุณตั้งใจฟังคุณจะพบมันด้วยการยืดเวลาเสียงที่เกิดจากการชนกันระหว่างค้อนทุบเหล็กทังสเตนพันเม็ดกับแร่เงิน immersion จึงมี dynamic มากขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าของผู้ประเมินดูเคร่งขรึม เช่นเดียวกับเซนยู ความเข้มข้นของทาง WU ลิงยังคงอยู่ในเวลานี้นับประสาในวัยของเขาช่างตีเหล็กจำนวนมากในวัย 20-30 ของพวกเขาอาจไม่สามารถบรรลุได้ อัจฉริยะ เด็กคนนี้เป็นอัจฉริยะ ความคิดนี้ปรากฏขึ้นในจิตใจของพวกเขาเกือบจะพร้อมๆกันและไม่จำเป็นต้องดูเศษเงินเช่นด้วยประสบการณ์ของเซนยูเขาสามารถตัดสินได้อย่างชัดเจนว่าทาง WU ลินกลั่นเงินเช่นได้มากเพียงใดเพียงแค่ฟังเสียงกระทบ มีประสิทธิภาพในการชำระเงินที่แช่ให้บริสุทธิ์ นี่คือมาตรฐานการประเมินของช่างตีเหล็กระดับ2 เนื่องจากมีความหนาแน่นสูงของเงินที่แช่อยู่จึงทำให้บริสุทธิ์ได้ยากกว่าโลหะทั่วไปมาก การทำเงินที่แช่แล้วบริสุทธิ์อย่างแท้จริงไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อถังหอวู่หลินเลือกมันผู้ประเมินก็ฉายแววคิดว่ากำลังอยู่เหนือหัวของเขา แต่ในขณะนี้ทั้งเธอและเซนยูต่างประทับใจกับการแสดงของทาง WU ลิน ใช่มันเป็นการแสดง เมื่อเช่นยิงเปล่งเสียงหวานการทดสอบของทาง WU ลิงได้ผ่านไปแล้วและเขาก็เพียงพอที่จะเป็นช่างตีเหล็กระดับแรกได้แล้ว ที่เหลือคือประสิทธิภาพเขาสามารถแสดงได้ดีแค่ไหน นี่เป็นความคิดเดียวกันในจิตใจของเซนยูและผู้วิจารณ์ เมื่อเข้าสู่สถานะโดยสมบูรณ์มือของทาง WU ลิงเป็นค้อนเหล็กทังสเตนปลอมแปลงพันที่เหมือนกับฟางของทาง WU ลิงเมื่อรู้สึกว่าเศษเงินหนักๆกำลังเข้าใกล้เขามากขึ้นค้อนเหล็กทังสเตนของทาง WU ลิงจึงแกว่งเร็วขึ้นและเร็วขึ้น ค่อยๆมองเห็นเงาค้อนเพียงสองอันที่ริบหรี่ในอากาศและเสียงกระทบที่หนักแน่นราวกับประหลอดที่ไหลลงมาจากพื้น สมาคมตีเหล็ก3ชั้น ประตูลิฟต์เปิดออกและมีคนสองคนออกมาหนึ่งในนั้นดูมีอายุประมาณ 40 ปี ด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างามเครื่องแต่งกายสีเทาเงินที่ร่างที่สง่างามของเขา และตราที่ติดอยู่บนหน้าอกด้านซ้ายของเขา ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นเขาพวกเขาจะถูกดึงดูดด้วยเหรียญตรานี้ตั้งแต่แรกเห็น สีพื้นหลังของเหรียญตราเป็นสีทองโดยมีรูปแบบค้อนที่ยกขึ้นเล็กน้อย และดาวทุกดวงบนนั้นก็เป็นสีดำมีทั้งหมด 8 ดาว ดาว 8 ดวงแสดงถึงระดับอาชีพที่ 8 และรูปค้อนที่มีก้นสีทองหมายถึงการตีขึ้นรูป ช่างตีเหล็กระดับ 8 พูดตรงๆเป็นช่างตีเหล็กระดับช่างศักดิ์สิทธิ์ 8 ดาว ในสมาคมช่างตีเหล็กทั้งหมดมีช่างตีเหล็กอีกคนหนึ่งในระดับนี้ ถัดจากชายวัยกลางคนมีเด็กสาวที่ดูอายุ 13 หรือ 14 ปีสูงและสวยมากดวงตาคู่โตเป็นประกายผมสีบลอนด์ยาวของเขาถูกหวีเป็นหางม้าและกางเกงรัดรูปก็ดูเรียบร้อยมาก เมื่อเห็นพวกเขามาพนักงานที่แผนกต้อนรับก็ลุกขึ้นทันทีท่านประธาน ชายวัยกลางคนพยักหน้าไม่เป็นไรฉันจะพามู่ซีไปทดสอบระดับ2โปรดถามผู้วิจารณ์ช่างฝีมือนักบุญ8ดาวคนนี้คือมู่เฉินประธานสาขาเมืองทะเลตะวันออกของสุริยันจันทราสหพันธ์ช่างตีเหล็ก ครับท่านประธานรอสักครู่คุณมู่ซีกำลังจะขึ้นชั้น2เธอสมควรที่จะเป็นอัจฉริยะรุ่นสู่รุ่นอย่างแท้จริงใบหน้าของมูไซสงบไม่มีความสุขเพราะเธอได้รับคำชมแต่เพียงพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่ อันที่จริงเธอไม่รู้จักชื่ออัจฉริยะเธอสามารถเป็นวันนี้ได้ไม่เพียงแต่อาศัยพรสวรรค์เท่านั้นเป้าหมายของเธอคือการก้าวข้ามพ่อของเธอและกลายเป็นช่างฝีมือระดับ9ในอนาคต ในทวีปโตวอหลัวมีเพียงช่างฝีมือระดับเทพ9ดาวเพียง3คนเท่านั้น เฮ้เสียงอะไรนะมู่เฉินขมวดคิ้วอย่างกระทันหันและมีแววประหลาดใจในดวงตาของเขามู่ซีซึ่งอยู่ข้างๆเขาก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยหูเล็กๆที่สวยงามของเธอก็ขยับเล็กน้อยและจับเสียงกระทบที่คมชัดและหนาแน่นในอากาศทันที ไม่ว่าจะเป็นจังหวะความถี่และเสียงเพอร์คัชชันก็น่าฟังและให้เสียงที่สบายมาก มู่เฉินถามพนักงานว่ามีใครที่นี่เพื่อทดสอบระดับของช่างตีเหล็กที่สูงกว่าระดับ4หรือไม่ พนักงานพูดอย่างว่างเปล่าไม่มู่เฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดกับมู่ซีที่อยู่ข้างๆเขาว่าเจ้าไปที่ห้องทดสอบเพื่อเตรียมตัวข้าจะลองดู ใช่ แม้ว่ามู่ซีจะอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย แต่เธอก็กำลังจะทำการทดสอบระดับ2ของช่างตีเหล็ก ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถวอกแวกได้ในเวลานี้ เมื่อแยกจากลูกสาวของเขามูเชนตามเสียงและมาที่ห้อง3อย่างรวดเร็วฉนวนกันเสียงของห้องตีเหล็กดีมากครับ แต่พอไปถึงประตูยังได้ยินชัดเลย เสียงประเภทนี้ต้องหลอมด้วยโลหะหายากที่มีความหนาแน่นสูง และไม่มีเสียงรบกวนทุกครั้งที่กระทบ ซึ่งหมายความว่าการตีขึ้นรูปนั้นแม่นยำ หนาแน่นมากและแรงปะทะแสดงให้เห็นว่ามีการใช้ค้อนทุบพันอัน ช่างตีเหล็กจะให้คะแนนอย่างเคร่งครัดและระดับใดคือระดับใด ใครก็ตามที่สามารถบรรลุระดับของการตีขึ้นรูปนี้ได้ควรอยู่ในระดับปริญญาโท ยิ่งกว่านั้นมู่เฉินยังได้ยินว่าปรมาจารย์การตีเหล็กและโลหะได้เข้าสู่สภาวะหลอมรวมแล้ว การหลอมรวมที่เรียกว่าช่างตีเหล็กสะท้อนกับโลหะที่หลอมด้วยตัวเองและเข้าสู่สถานะการหลอมรวมที่ยอดเยี่ยม ในสภาวะนี้มักมีการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีเพราะงานปลอมประกอบด้วยอารมณ์และความคิดของผู้ปลอมแปลง มู่เฉินไม่ได้เข้าไปในห้องตีเหล็ก เพราะถึงแม้จะเป็นประธานเขาก็ไม่มีอำนาจเมื่อช่างตีเหล็กกำลังทำการทดสอบระดับ จะไม่มีใครสามารถรบกวนเขาได้เมื่อถูกรบกวนมีแนวโน้มที่จะหันเหความสนใจของช่างตีเหล็ก ไม่เพียงแต่การทดสอบจะล้มเหลวแต่ยังอาจทิ้งเงาไว้ น่าสนใจ มู่เฉินกลับมาที่แผนกต้อนรับและถามเจ้าหน้าที่ว่าใครกำลังทดสอบในห้อง3เจ้าหน้าที่รีบตรวจสอบและพูดว่ามันชื่อทาง WU ลิงมันถูกนำโดยมาสเตอร์เซนยูการทดสอบอยู่ในระหว่างดำเนินการ ขณะที่เขาพูดเขาส่งสำเนาแบบฟอร์มให้มู่เฉิน เมื่อได้ยินชื่อเซนยูมูเชนก็หัวเราะทันทีฉันบอกว่าฉันสามารถเข้าสู่สถานะฟิวชั่นระหว่างการทดสอบได้ ปรากฏว่า LAO เซนนำมาจึงไม่น่าแปลกใจเลยเฮอายุ9 ขวบ เขามองพนักงานด้วยความประหลาดใจ การลงทะเบียนของคุณถูกต้องหรือไม่ ช่างตีเหล็กที่กำลังทดสอบอายุเพียง9 ขวบเท่านั้น เจ้าหน้าที่ก็รีบพูดขึ้นว่า ใช่แล้วเราเองก็สงสัยว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงมาสอบเกรดได้ มู่เฉินตกตะลึงเล็กน้อยเขาอายุ9 ขวบกล่าวคือสิ่งที่เขาทำควรจะเป็นการทดสอบช่างตีเหล็กระดับแรก ไดดี้ผู้สื่อสารวิญญาณนำทางที่เอวของเขาดังขึ้นและมู่เฉินถอดเครื่องสื่อสารออกเพื่อตอบ พ่อครับผมพร้อมแล้วคุณอยู่หรือเปล่าผมอยู่ห้อง6ฉันจะอยู่ที่นั่นแม้ว่าเขาจะงุนงงแต่ลูกสาวของเขามีความสำคัญมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดและมู่เฉินก็เดินไปที่ห้อง6อย่างรวดเร็ว หมดเวลาแล้วผู้ทดสอบฟังดูแปลกๆเล็กน้อยแดงเมื่อสิ้นสุดการเป่าครั้งสุดท้ายค้อนคู่ของถังหอวู่หลิงก็บรรจบกันแสงสีดำสองดวงแอวบวาบและในเวลาเดียวกันก็หายเข้าไปในแหวนเงินที่กำลังจม หน้าอกของเขาขึ้นและลงเล็กน้อยการหายใจเร็วกว่า1 ชั่วโมงก่อนเล็กน้อยใบหน้าของเขาแดงและหน้าผากของเขามีเหงื่อออกเล็กน้อยแต่ที่เกี่ยวกับมัน ในโรงตีเหล็กเกิดความเงียบขึ้นชั่วครู่สายตาของผู้ประเมินตกอยู่ที่เช่นยินในขณะที่ดวงตาของเซนยูตกอยู่ที่ดวงตาของทาง WU ลิน จากสายตาของทาง WU ลินเขาดูเหมือนจะเห็นแสงสีเงินกระพริบมันเป็นประกายของเงินหนักแม้ว่าการตีขึ้นรูปจะสิ้นสุดลงในโลกของเขายังคงมีความเข้มข้นก่อนหน้านี้เท่านั้นเด็กคนนี้ถ้าเขาไม่ไปผิดทางในอนาคตฉันเกรงว่าเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เงินที่แช่ความบริสุทธิ์มีมากกว่า100การตีขึ้นรูปและปริมาณลดลง 7% ผลขององค์การทำให้บริสุทธิ์นั้นประมาณ3เท่าขององค์การทำให้บริสุทธิ์ของการตีขึ้นรูป100ครั้งผู้ประเมินให้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ ข้อมูลดังกล่าวอาจไม่มีประโยชน์สำหรับช่างตีเหล็กระดับปรมาจารย์แต่การปรากฏบนเด็กที่อายุเพียง9ขวบและยังไม่โตนั้นช่างเหลือเชื่อจริงๆ การประเมินผ่านไปแล้วผู้ประเมินมองที่เซนยูเซนยูยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าผู้ชายคนนี้มังเทียนต้องตั้งใจทำมัน ผู้ประเมินกล่าวด้วยความประหลาดใจเด็กคนนี้เป็นศิษย์ของมังเทียนหรือไม่ เซนยูพยักหน้ามันเป็นไปไม่ได้แต่ฉันต้องบอกว่าเด็กคนนี้สามารถประเมินได้ในระดับที่สอง ผู้ประเมินมองไปที่ถังหอวู่หลินเจ้าหนูนอกเหนือจากการทำให้บริสุทธิ์ด้วยโลหะแล้วคุณทำอย่างอื่นได้อีกไหม ถังหอวู่หลินเพิ่งตื่นจากสถานะการตีเหล็กเมื่อครู่นี้ความรู้สึกตอนนี้สนุกมากข้อบกพร่องเพียงอย่างเดียวคือค้อนเหล็กทังสเตนพันการกลั่นนั้นเบาเล็กน้อยและการตีขึ้นรูปก็สิ้นสุดเร็วเกินไปในสภาพตอนนี้ตราบใดที่มีเวลาเพียงพอเขาก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าจะทำการปรับแต่งพันครั้งให้สำเร็จ โดยพื้นฐานแล้วฉันสามารถจัดการทั้งชิ้นส่วนขนาดเล็กและขนาดกลางได้ทาง WU ลินกล่าวอย่างจริงจัง คราวนี้เซนยูไม่แปลกใจเพราะทาง WU ลินเคยพูดก่อนหน้านี้ว่ามังเทียนคิดว่าเขาจะรับงานคนเดียวได้ สร้างชิ้นส่วนขนาดกลางตามใจชอบผู้ตรวจทานกล่าวอย่างเคร่งขรึมถ้าการสร้างสำเร็จคุณจะได้รับการจัดอันดับโดยตรงเป็นระดับ2ช่างตีเหล็กระดับ2ซึ่งจำเป็นต้องสามารถปลอมชิ้นส่วนขนาดกลางได้ทีละชิ้นและในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้โลหะหายากบริสุทธิ์ได้การทำให้บริสุทธิ์ของทาง WU ลินในตอนนี้ทำได้ดีอย่างไม่ต้องสงสัยและเขาเพียงแค่ต้องทำให้ส่วนการตีขึ้นรูปสมบูรณ์ ใช่ถังหอวู่หลินเห็นด้วยและเริ่มตีขึ้นรูปทันทีค้อนเหล็กทังสเตนปลอมแปลงนับพันปรากฏขึ้นอีกครั้งและเสียงตีตามจังหวะก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผู้ประเมินต้องการหยุดเขาและบอกเขาว่าเขาต้องใช้โลหะธรรมดาในการประเมินเท่านั้นแต่เซนยูหยุดเขาด้วยสายตาของเขาเขาต้องการดูว่าเด็กอายุ9ขวบคนนี้จะทำขั้นตอนไหนได้บ้าง เมื่อเขาแตะเช่นยินอีกครั้งหัวใจของทาง WU ลิงก็เต็มไปด้วยความสุขมันเป็นความรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจราวกับว่าเขาได้กลับไปอยู่เคียงข้างเพื่อนของเขาแล้ว เสียงหนักแน่นของเงินหนักยังคงตอบสนองต่อการเคาะของเขาครั้งแล้วครั้งเล่าและการเคาะของเขาก็เร็วขึ้นเงินหนักทั้งชิ้นเริ่มเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องคิดมาก ทุกครั้งที่ค้อนตกลงไปมันจะกระเด้งสูงขึ้นและถังหอวู่หลินก็เพิ่มความแข็งแกร่งเงินที่แช่ค่อยๆเปลี่ยนรูปและค่อยๆชิ้นส่วนขนาดกลางที่มีรูปร่างกลมสมบูรณ์ค่อยๆปรากฏขึ้น ไม่มีข้อผิดพลาดมันเป็นความรู้สึกของน้ำที่ไหลราวกับว่าค้อนทุกอันตกลงมามันควรจะอยู่ที่นั่นจากมุมมองของเซนยูนี่มันเหมือนกับการตีหนังสือเรียน ทักษะพื้นฐานของเด็กคนนี้แข็งแกร่งแม้แต่เด็กฝึกงานอายุ 18 หรือ 19 ปีที่เรียนการตีขึ้นรูปมานานกว่า 8 ปีก็ยังล้าหลังอยู่มาก ไม่มีการเคลื่อนไหวที่แฟนซีเป็นเพียงการตีขึ้นรูปธรรมดาแต่มันทำให้ผู้คนมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์มาก โดยทั่วไปแล้วชิ้นส่วนขนาดเล็กจะใช้เชื่อมต่อกลไกขณะที่ชิ้นส่วนขนาดกลางจะเป็นส่วนหนึ่งของส่วนฝังกลไก สิ่งที่ทาง WU ลิงสร้างขึ้นคือส่วนครึ่งวงกลมซึ่งเป็นส่วนสำคัญในข้อเข่าของเมชาส่วนป้องกันข้อต่อนั้นสวมใส่ง่ายที่สุดแต่ในขณะเดียวกันข้อต่อก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการติดตั้ง Soul Guide Array Immersion Silver เหมาะสำหรับการถ่ายทอดพลังวิญญาณและเหมาะสมที่สุดสำหรับการสร้างชิ้นส่วนข้อต่อ ทาง WU ลิงได้คำนึงถึงสิ่งนี้อย่างชัดเจนผ่านไปอีกชั่วโมงเมื่อชิ้นส่วนที่กลมและไร้ที่ติถูกนำเสนอต่อหน้าเซนยูและผู้ตรวจสอบทั้งสองเงียบกว่าเดิม สองอาจารย์ฉันผ่านมันไปหรือยังทั้งหอวู่หลิงพอใจกับงานนี้มากอันที่จริงนี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้เงินหนักทำชิ้นส่วนข้อบกพร่องเดียวในใจของเขาคืองานนี้ไม่ใช่พันชิ้น การปลอม อันที่จริงเขามีความมั่นใจจริงๆที่จะทำการปรับแต่งพันครั้งให้สำเร็จ หลังจากเชนีนการปรับแต่งพันขั้นสุดท้ายเขาพบว่าความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับการตีขึ้นรูปได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถึงระดับใหม่ความรู้สึกของการตีเงินหนักอีกครั้งในวันนี้ช่างวิเศษจริงๆเมื่อทาง WU ลิงเดินออกจาก Blacksmith Association ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุขไม่ใช่เพราะมาสเตอร์เซนและผู้ประเมินทั้งคู่ตัดสินใจว่าเขามาถึงระดับของช่างตีเหล็กระดับ2แล้วเป็นเพราะสมาคมได้ชดเชยส่วนข้อเข่าเงินที่กำลังจมโดยตรงที่เขาปลอมแปลงซึ่งจริงๆแล้วให้มากถึง 10,000 เหรียญรัฐบาลกลาง ปรากฏว่าการตีโลหะหายากสามารถทำเงินได้มากมายเซนยูบอกให้เขาขอให้เขากลับมาภายใน2 วันเพื่อรับตราช่างตีเหล็กจากนั้นเขาก็เริ่มรับงานได้ มังเทียนเซนยูเชื่อมต่อการสื่อสารด้วยจิตวิญญาณของคนรู้จักเก่าคนนี้ หือหอมั่งเทียนเย็นชาอยู่เสมอสมบัติที่คุณพบที่นั่นการหายใจของเซนยูสั้นเล็กน้อยมังไทแอนดาวฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรข้าจะพูดอะไรได้อีกลูกศิษย์ของท่านอายุ9 ขวบระดับ2และชิ้นส่วนขนาดกลางนั้นทำมาจากเงินหนักโดยตรงในวัยปัจจุบันของเขาถ้าเขาไม่เบี่ยงเบนเขาก็สามารถลองพันกลั่นในไม่กี่ปีแล้วเดินเข้าไปหานายช่างตีเหล็กเจ้าสอนเด็กคนนี้ได้อย่างไร เฮ้คุณกำลังพูดอยู่เซนยูไม่พอใจอย่างมากกับความเงียบของมังเทียนในอีกด้านหนึ่ง ไม่มีอะไรจะพูดเด็กคนนี้เกิดมาพร้อมกับพลังศักดิ์สิทธิ์และเต็มใจที่จะทำงานหนักแค่นั้นแหละหอมั่งเทียนกล่าวเบาๆเซนยูพูดอย่างโกรธเคืองคุณขอให้เด็กคนนี้มาหาฉันเพื่อแสดงใช่ไหม ใช่ หอมั่งเทียนยอมรับโดยไม่ลังเล บอกมาว่าให้เด็กคนนี้แก่ฉันภายใต้เงื่อนไขอะไร คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในที่ที่นกไม่อึในเมืองเอาไหลและคุณไม่มีเวลาสอนลูกศิษย์ของคุณ ฉันสัญญาถ้าคุณให้เขาสำหรับฉันฉันจะดูแลเด็กคนนี้อย่างแน่นอน บาย ดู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  ไอ้สารเลวนี้ เซนยูเกือบจะทิ้งเครื่องสื่อสารวิญญาณไว้ในมือของเขา อาจารย์คุณกำลังตามมาหาผมอยู่หรือเปล่า ในขณะนี้ชายหนุ่มวัย20ของเขามาที่ห้องของเซนยู เจ้าหลอมได้กี่ระดับแล้วเจ้าอยู่กับข้ามากี่ปีแล้วเจ้ายังตีเหล็กไม่ได้ ชายหนุ่มตกตะลึงเมื่อถูกครูผู้อารมณ์ดีดุด่าโดยตรง ทั้งหอวู่หลิงไม่ทราบว่าความยอดเยี่ยมในการตีขึ้นรูปของเขาส่งผลต่อผู้อื่น และเขาได้กลับมาที่สถานศึกษาในเวลานี้แล้ว นี่ทั้งหอวู่หลิงมอบเหรียญสหพันธ์10,000 เหรียญให้แก่ซี่ซี่ซึ่งนอนอยู่บนเตียงใบหน้าของเขายังไม่บวมเต็มที่ ซี่ซี่เหลือบมองเขาอย่างเย็นชา คุณต้องการหลีกเลี่ยงสงครามหรือไม่ ทาง WU ลินส่ายหัว ก่อนหน้านี้ฉันทำอะไรไม่ได้ฉันไม่มีเงินจริงๆแต่ฉันรับผิดชอบหลักในการทำลายทรัพย์สินสาธารณะ ฉันไม่สามารถปล่อยให้พวกคุณออกไปได้ ฉันจะจ่ายเงินให้คุณ10,000 หยวนก่อนและฉันจะให้คุณอีก10,000 หยวนในภายหลังฉันสัญญามันจะทำให้เสร็จพรุ่งนี้หลังเลิกเรียนคุณสามารถหาที่พักได้ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็วาง10,000 เหรียญสหพันธ์ข้างๆซี่ซี่และกลับไปที่เตียงของเขา โจฉางซี่และยุนเซียวซึ่งนั่งอยู่บนชั้นบนต่างมองหน้ากันเนื่องจากโจฉางซี่แพ้ทาง WU ลินในการกินซาลาเปาเขาจึงมั่นใจจริงๆยุนเซียวเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเมื่อมองไปที่ชุดของทาง WU ลินดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถออก10,000 เหรียญสหพันธ์ได้ในคราวเดียว นั่งไขว่ห้างอยู่บนเตียงเพื่อนั่งสมาธิทาง WU ลินเข้าสู่สภาวะไร้ตัวตนอย่างรวดเร็ววันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาต่อสู้ด้วยศิลปะการต่อสู้จริงๆแล้วเขาไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้เลยไม่เคยเรียนรู้แม้แต่การต่อสู้จริงๆซี่ซี่นั้นทรงพลังมากทาง WU ลินรู้สึกได้ถ้าไม่ใช่เพราะผลของทักษะจิตวิญญาณที่พันกันของ Blue Silver Grass ฉันเกรงว่าเขาจะไม่สามารถสัมผัสเขาได้ แต่การต่อสู้ในวันนี้ทำให้เขามีความเข้าใจในศิลปะการป้องกันตัวเช่นกันครูบอกว่าถ้าเขาต้องการฝึกฝนการควบคุมหญ้าสีน้ำเงินให้มากขึ้นดูเหมือนว่าเขาจะต้องเร่งรีบจริงๆซี่ซี่ไม่ได้นั่งสมาธิแต่นอนอยู่บนเตียงเขากำลังคิดถึงการต่อสู้กับทาง WU ลินในวันนี้แน่นอนว่าเขาประมาทเพราะเขาประเมินอีกฝ่ายต่ำไปแต่จิตวิญญาณการต่อสู้ของชายผู้นี้ควรเป็นหญ้าเงินสีน้ำเงินใช่ไหม แต่ทำไมกริดมังกรแสงไม่สามารถตัดจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สูญเปล่าแบบนั้นออกไปได้ในเมื่อฐานการฝึกฝนของเขาเองนั้นสูงกว่าของอีกฝ่ายอย่างเห็นได้ชัดนี่เป็นเพียงจินตนาการไม่ได้ พรุ่งนี้ให้มันรู้ไปว่าเด็ดแค่ไหน ชกนี้รับไม่ได้โดยเปล่าประโยชน์ เมื่อสัมผัสใบหน้าที่ยังคงบวมของเขาซี่ซี่ก็โกรธจัด หลังจากนั่งสมาธิแล้วอาหารเย็นก็มาและหลังอาหารเย็นให้นั่งสมาธินกโง่บินก่อนและเข้าป่าเร็วทาง WU ลิงมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับคำสี่คำที่ขยันและมีความสามารถ ในตอนเช้าเมื่อแสงแดดส่องเข้ามาทางหน้าต่างทาง WU ลิงก็ลืมตาขึ้น หลังจากการทำสมาธิหนึ่งคืนเขาก็เต็มไปด้วยพลังงานและพลังวิญญาณของเขาดูเหมือนจะดีขึ้นเล็กน้อย หลังจากเข้าสู่ระดับที่ 10 ความเร็วขององค์การพัฒนาพลังวิญญาณได้เร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่พลังวิญญาณที่จำเป็นสำหรับการขั้นสูงนั้นมากกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย สิ่งนี้จะต้องสร้างขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเขากำลังจะลุกจากเตียงเขาเห็นว่าซี่ซี่ผู้ซึ่งเริ่มนั่งสมาธิอยู่ที่เตียงล่างฝั่งตรงข้ามได้ลืมตาขึ้น สี่ตาสบกันดวงตาของซี่ซี่กลายเป็นเย็นชาทาง WU ลิงลุกจากเตียงด้วยท่าทางไม่แยแสและไปล้างตัว ในสายตาของเขาซี่ซี่เป็นคนร่ำรวยในเมืองมีอำนาจเหนือกว่ามีอำนาจและท้าทายเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับโจฉางซีมากว่าที่จะสนใจคนพวกนี้ หลังจากล้างแล้วการกินเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในใจของทาง WU ลิน สิ่งที่เขาไม่รู้คือศึกซาลาเปาเมื่อวานนี้ได้ตั้งฉายาให้เขาก่อนเปิดเทอมอย่างเป็นทางการถังข้าวในตำนาน เขาตื่นแต่เช้าและไม่มีใครอยู่ในโรงอาหาร นอกจากนี้อาหารเช้ายังแบ่งออกเป็น3ประเภท คือ A B และ C ทาง WU ลินเดินไปทานอาหารของ C อย่างเป็นธรรมชาติ อาหารเช้าแสนอร่อยนมไข่ไส้กรอกขนมปังผัก ทั้งหอวู่หลินใส่จานขนาดใหญ่พบมุมและเริ่มกิน เจ้าของร้านอาหารรู้จักเขาแล้วตอนแรกเขาคิดว่าเด็กอาจจะหักเมื่อวันนี้ แต่ดูตอนนี้มันไม่ใช่อย่างที่เห็น เขากำลังกินอยู่ตอนที่ซี่ซี่มาที่โรงอาหารด้วยเช่นเดียวกับทาง WU ลินเขาไม่ได้มองไปที่หน้าต่างอีกสองบานอื่นๆ เขาตรงไปที่ฝั่งคลาส A และหยิบจานอาหารออกมา บนพื้นผิวดูเหมือนจะไม่แตกต่างจากอาหารของทาง WU ลินมากนัก แต่จงมองให้ดีๆแล้วคุณจะเห็นนมก็เหมือนกันแต่เขาไม่ใช่นมแต่เป็นนมของสัตว์ร้ายวิญญาณที่ถูกกักขัง อาหารอื่นๆก็มีต้นกำเนิดเช่นกันและมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่ามาก แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับทาง WU ลินความอยากอาหารของซี่ซี่นั้นน้อยกว่า1 ใน 10 ทั้งสองอยู่ห่างกันและกินแยกกันซี่ซี่เหลือบมองทาง WU ลินเป็นครั้งคราวแต่ทาง WU ลินต่างก็จดจ่ออยู่กับอาหารเช้าต่อหน้าเขา ในโรงอาหารมีคนมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับตอนที่ทาง WU ลินมาทานอาหารเมื่อคืนนี้นักเรียนหลายคนชี้มาที่เขา สามสาวกลางแดดพิธีเปิด